ติดหัวกับท้ายอ่ะ มันจะสวย
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะนี้อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ โอ้วันนี้เราได้มาเตรียมงานนะคะ วันเกิดให้น้องดาวนะคะ วันที่ห้าสิงหาคมนะคะ Happy Birthday โอ้ อายุสามขวบนะคะสามขวบสวยมากเลย
สามขวบ ใช่
ใช่ค่ะสามขวบนะคะ เราก็มีไฟดาวด้วย ตอนกลางคืนนี้คงจะ
อยู่ในเรื่องยังคนไทยคลิป
ระ ระยิบระยับเลยนะคะ นี่ ไอดีไล่มาเลยพอพอเลิน
กล้วยกับมีเพราะว่าดาวกับเหมือนกล้ว่ยสั่งไอดีไลน์แม่สมเลย
นี นะคะ อ่าดาวนี้เป็นไฟนะคะ ตอนกลางคืนเปิดไฟไฟระยิบระยับเลยนะคะนี่
มีตอนนี้กล้วยเข้ามากินพอดี
ฝั่งนู้นก็มีนะคะ ฝั่งนู้น
เอากาวตองหนาลง
เออตอนตอนกลางคืนนี่คือสิงามคักเนาะ
ลมพัด
สุดยอดเลยเนาะ นี่เจ้าของงานวันเกิดนะคะ งัดจังงัดจังงัดจังงัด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 เร็วเร็วเร็ว โอ้โหของเล่น สองกำสองไฟเลยทั้งลูกบอลทั้งห่วงยางเอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้กำลังใจเด้อให้กำลังใจเด้อ นี่นะคะ เอ่อพี่อ้นควานป้อม
ทั้งดัง
น้องๆพี่ๆแม่ๆได้ช่วยกันนะคะ
เอา
เราสูบลูกโป่งนะคะ
เพื่อนน้ำมันขอขอ ไปซื้อกาวซองหน่อยไหม
อันนี้เขาเรียกรูปอะไร
มันบ่เห็น
น้องฟาง
เขาเรียกรูปอะไร
เขาเรียกอะไร
สายลุง
สายลุง
ใส่ลุงเขาเรียกตัวอะไร ก็ใส่
สายลุงไงก้อนเมฆ
ลุง โอ้ยเขาเรียกอะไร เขาไม่ได้เรียกเหมือนตัวนั้นหรอ
<laughs> ไหนอันนั้นมายูนิคอร์น
โอ้
อ่ะงัดจังงัดจังงัดจังงัดอ่ะงัดจังงัดจังงัดจังงัดได้เร็วเอางัดได้ไหมอ่ะ
เออนั่นแหละ
เอางัดดิงัดดิ
เอามากันไกลมันตัดหน่อย
เอางัดงัดงัด
มันซื้อยังอ่ะหน่อย
แอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเฮ็ดแอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเสียงแอวมันลั่นเด้อเด้อเสียงดังอะดังปัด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 เออเตะเตะบันเดลองมัดมือเตะเพ่งนี้
ฮะ เพลงดาวมงคลพี่เอาแมน
<laughs>
เอาไปซื้อมาแม่ให้พี่อ้นเด็กขึ้นไปปีนเสาละกานั่นแม่
สวยงามมากนะคะ อันนี้เพิ่งเพิ่งเริ่มเริ่มนะคะเริ่มจัดนะคะ
แม่หาเป็นชั่วโมงแล้วนี่
ยังไม่เสร็จนะคะ
เป็นลูกช้างชื่อว่าดาวมงคล
นั่นแหละ
อ่า
หัวแสนสุขสน
มีเพลงด้วย
ชอบเล่นสำราญ ดาวที่เดือนคือชื่อบ้านฉันเดือนก็คือพี่ชายสาว
เพลงยังบูคนลุก โอ้ย
มาตั้งคนโต
พุ่นแม่กับพี่เพิ่นอันอันนี้กันละพุ่นหยอกกันอยู่พุ่น
ที่สุรินทร์ท่องเที่ยวมากันมาที่มาที่บ้านดาวไม่ได้คุยโห
โอ
มีพ้อเรินพอดาวชอบเต้นโชว์
เอาแล้วโชว์แล้วโชว์แล้วโชว์แล้ว
มีแม่วอนนางพ่อสิงโตน้องพี่หนูพี่สิงโต
ไป อ้น
รอชมชอติดลาลิง
ย่อย่อ
และตื่นเช้าไม่ต้องทำอะไร
เดี๋ยวเรารอติดตามไปเรื่อยๆนะคะว่า
รอให้แม่มาถ่ายคลิปไว้
เราจะ
ให้
ทำกันไปถึงไหนนะคะ
ดู โปรดกดติดตามกดไลค์
โอ้ ลอลิงไตลาวไม่ใช่ลอลิงนะเนี่ยออ้นออ้นออ้นไตลาวออ้นไตลาว
แล้วจะเปิด
ติดตัวไหนนั่นติดตัวไหน ตัวเฮสเหรอ
สูงเกินไปไหมอ้น หันหน้ามานี่เดี๋ยวพี่อ้น ติดยัง ยังหมดยัง
อ่าเราจะปัก Happy Birthday นะคะกอดแน่นๆนะน้องนะกอดแน่นๆนะ
เฉียงมาอีกหน่อยนึง
ติดดีๆติดดีๆ
โอเค โอเค โอเค
โอ้เตี้ยสิได้แต่ละโต
ก็บอกว่าเยอะๆนะคุณยา ที่เด็ดกว่านี้เลย เอาสูบมาเอาสูบมาเอาตัวพี่นะ
ยับลงอีกแน่
ลงอีกหน่อยนึงพอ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 
เออ
อ้นแล้วเราจะเอาผ้าเต๊ใส่ไปติดได้ไงวะ ม้วนม้วน เออใช่ อย่าเอียง
เราจะติดคำว่า Happy Birthday to you นะคะ
เอาเอาเอาได้แล้วนี่ แกะแกะกาวออกให้โอ้ พี่ตัวหนึ่งเอาเครื่องสูบมาตัวพี่มาท่านพ่อ
สวยงามมากขนาดตอนกลางวันได้นี่แต่ตอนกลางคืนสิซ้ำใดเนาะ
ลงมาอีกหน่อยนึง พอพอพอ
สุดยอดสุดยอด
โอ้ยอ้น
พี่เดือนพี่เดือนกับแม่แป้งคุณ
เอาสิรู้ที่ไหน
ดีใจนะคะดีใจนะคะพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดลูกกับวันเกิดน้องแล้ว ดีใจค่ะพี่กับแม่พุ่น หยอกกันอยู่พุ่น อืมหยอก เนี่ย
พี่ปีใหม่ยังเล่นโป่งนะ
<laughs> บ่ฮู้ละบางนี้ <laughs> แม่บอลบอกว่าพี่ปีใหม่อย่าเล่นโป่งนะวสัน
พี่พี่เห็นบ่ล่ะ พี่อ้นพี่ ยังไม่เอาเตะพัน
ดาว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 
ผมชื่อดาวมงคล ดาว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  ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนสนใครเห็น
สวยงามมาก
แสนสนใครเห็นตั้งชื่นใจ
แอลกอฮอล์เราอยู่ไหน ไหนของอ่ะ อยู่น้ำไหนอ๋อไปเบิ้งไปเบิ้งแอลกอฮอล์
พูดอะ ยกโชว์ไหม
ที่เอ็นดูพลายดาวนี้ ขอผลบุญหนุนนำชีวิ
โอ้มือมือมือนั่นคันแม่นเอาพี่ปีมาผูกไว้ข้างนี้สิบ่ดึงเด่นติละนี่ เออ ไฟดาวเข้านี่
ไฟดาวบ่ฮอด
จะดึงเสียกนี่แล้ว หูหูหูโชว์แล้วโชว์แล้วโชว์แล้วเออเออ
น่ารักแสนสนใครเห็นต่างชื่นใจน่ารักแสน
นี่เราก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะวันนี้วันที่ สามเมนบอแม่ว่อน
แมน
วันนี้วันที่สามนะคะ
มีอะไร
พรุ่งนี้เราก็จะ อีกวันหนึ่งนะคะร่วมด้วยช่วยกัน เอ่อเตรียมงานของน้องดาวนะคะสมกับงานช้างจริงๆนะคะนี่ งานช้างนะคะงานช้าง โอ้ย่ำไดสิแล้วล่ะพี่อ้นเอ้ยกำลังได้ เอช เอ พี
มันมันล่มล่มนี่
Happy ลมมันแห้งลมมันแห้ง เอาหนึ่งสองฮึบเบือ <laughs> ยิว <laughs> หลุดแล้วตัวเอไปแล้วปิวแล้ว โอ้กว่าสิติดแล้วเนาะ มันต้องหาแนวไปมัดไว้พร้อมมันจังสิบ่ปิว
มันได้ปุ๊บพริกนี่แต่มันบ่สูงแห้งมันได้ปุ๊บพริกสูงบ่ไปเบิ่ง เดี๋ยวเอามาไว้เรื่องตรงกัน มันมันใหญ่ หนูระวังระวังดาว ตั้งไปดูสิ มาเลย มาเลย
ไปแล้ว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 ปิวปิว สวยงามมาก อันเฮาก็ได้บรรยากาศดีเนาะได้วิวดีแม่คือแบบบ้านหลังนี้เสร็จก่อนวันเกิดดาวอ่ะ
เออ
มันได้สถานที่ดีอ่ะ สุดยอดเลย
ไปเลิศกับทุ่มเททุนสามไปติดอย่างอีกเนาะ
นั่นเด็ดติดลูกดาว <laughs> แล้วติดลูกดาวไว้กลางเนาะ
เลขสามก็สวยเนาะ
สวยสวยมากมันเด่นมากเลย
ว่ามือพี่นวา
นี่
เทิงตรงมาเทสามมันมา เพราะสามอยู่เทิงมันมา
เบิ่งในกล่องยังสีสวยสวยเด้แม่ว่อนเรียกมันงามโหมันงามพุ่นน่ะเรียกเลขมันงามแม่งว่ะ สีมันแบบสุดยอดอ่ะมันเด่นสวยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ฮิฮิฮิ
เสียงหัวนั่นน่ะ
<laughs> พูดอ่ะ คนโต
เที่ยวมากันมาที่มาที่บ้าน
โอ้ยแม่ติมีอันวาสนาได้จัดคือโตบละดาว
ขอเงินก็ดาว
สั่งน้ำแม่สมสั่งน้ำแม่สม
บ้านแม่สมไอดีไลน์แม่สมเลยสมสั่งบ้านแม่สมค่ะ
มีรางวัลมาถึงถึงตัวโย
แกบ้ากล้วยให้บางนายกินแน่ขอกล้วยให้บางนายกินแน่
ที่หนู ติดลางดิน
ต้องสั่งเงี้ยแม่สมด้วยค่ะ
เช้าไม่ต้องทำอะไร รอให้แม่
ไอ้โย โยโย
กดกดติดตาม
บอกเพื่อนว่าที่สั่งให้เขามา
เป็นกำลังใจให้จากใจ
พี่แขกสิบหวีนะเดี๋ยวจ่ายพร้อมกันจำเด้อ
คือดาวดาวมงคล
ดาวมงคล และก็ดาว มงคล
ดาวมงคลฉันคือดาวดาวมงคล ดาวดาวมงคลก็คือช้างดาว
มือวานนี้เสาคือสิบหอดมันเกิดดอก
เสียงหัวเราะไหม อืออืออือผุด สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะอย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ bye bye ค่ะเอาฝากช่องให้หน่อย เอาฝากนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปวิดีโอ คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายจ้า